ไปลำเล็กก็พอ ลงไปลำเขียวบ้าง แต่ว่าทงไม่ไหวนะ
ลำนี้มัน
ใช่ ใช่
ไปลำมันครับวันนี้
ลำมันนะ
ใช่แล้ว วันนี้เอาลำเล็กออกครับ ลำหมานลำเล็ก ทุกทีไปลำใหญ่ ไม่ค่อยมีตัว วันนี้มาลำเล็ก ลองดูบ้าง เผื่อจะหมานสักที เอาแบบว่า หัวอยู่ด้านนี้ หางอยู่ด้านนี้ครับ พาดเรือ แต่ว่ายกไม่ขึ้นเลย ต้องเอาเครนมายก นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เสาไฟนอก โอเคครับ กำลังเดินทาง ถึงแล้วครับ เป้าหมายของเราวันนี้มาเสาแดงครับ มาเรือเขียว แต่ขึ้นเสาแดง นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน เจอกันข้างบนครับ อยู่ด้านบนเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็น้าเทนก็เตรียมอุปกรณ์ลอยสายครับ จัดให้สาก อันดับแรกต้องสาวขนหาเหยื่อก่อนครับ ปลาหลังเขียว ใช้สาวขนเบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 10 ตอนนี้ใช้เบอร์ 10 ครับ สาวหลังเขียวหาเหยื่อก่อน นี่ ปลาขึ้นเต็มเลยครับ ลูกปลา ใช้ตะกั่ว 40 กรัม นี่ครับ เม็ดแรก พร้อม มีแต่ปลาชิงชังครับ ไม่กินเบ็ด หาเหยื่อ หาเหยื่อให้น้าเทนก่อนครับ อุ้ย เผลอไม่ได้ น้าเทน เผลอไม่ได้ อย่าได้เผลอ โอ้ย ไอ้ถั่วก็มาครับ
ไม่ถือเป็นที่ต้องการของตลาด
เออ หลังเขี้ยวไม่มีเลย รอเดียวใจครับ รอเดียวใจ รอเดียวใจ เอาแล้วครับ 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 ไม่รู้ปลาอะไร น่าจะเป็น เอ้ย กินมันเหลือง ไม่มีหลังเขี้ยว ไม่ขึ้น
ไอ้ไรวะ
นี่ทำชิ้นก่อน
มันก็ต้องแบบนั้นแล้วนะแบบนี้
ทำชิ้นก่อนพลางๆ ขี้มันเหลือง ขี้มันเหลือง เอา ทำเหยื่อ
คุณเลยนะ
ขุดลำกันนะ ขุดลำไป ดีว่ามาเหยื่อ วันนี้มันไม่สนุก เพราะมันไม่มีปลา สากถั่วนะครับ ลูกปลาสาก ขึ้นมาอีกครับ ไอ้สากถั่วกับพงเหลือง ชั่วโมงเดือดครับ ลงเป็นโดน หมดแรงแล้วครับ ปลาไม่กิน เอา
เกเรก่อนนะ เดี๋ยวมั่วจริงไง เดี๋ยวฟังอยู่อันดามันนะ มั่วจริงไง แต่อยู่อันดามัน ลงอันดามันนะ ว่าอันดามันมันนี่ มันหลายเรื่องไง จำไว้ มันไม่ได้แต่ว่าไอ้นั่นอย่างเดียวอะ
แล้วครับ หลุดแล้ว อุ้ย ปลาขี้ตังครับ ปลาขี้ตัง
วันนี้ไม่อาย วันนี้มันไม่อาย
นี่คือปลาขี้ตัง เดี๋ยวปล่อยครับ ปลานี่มีพิษ อย่าให้มันตำเด็ดขาดนะครับ รับรอง น้ำตาเล็ดครับ ฝนตกแล้วครับ เราก็จะกลับกันแล้ว วันนี้ไม่ได้ปลาเลยครับ ไม่มีปลา เก็บของ เก็บของ กลับกันดีกว่า วันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จครับ ไม่มีปลา ไม่ได้ปลา แต่ว่าได้มาก็โอเคแล้วครับ น้าเทน น้าเทน ไม่ต้องเศร้าครับ ไม่ได้ปลาไม่ต้องเศร้า เดี๋ยวค่อยมาใหม่ โอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่ทุกคน สวัสดีครับ